วิธีการเล่นลอยเรือ กดที่เมนูแทงหวย เลือกหวยที่ต้องการเล่น กดปุ่มลอยเรือ ใส่ตัวเลขที่ต้องการแทงเสร็จแล้วใส่ราคา กรอกจำนวนเงินตามต้องการ เสร็จแล้วกดยืนยันส่งโพย เสร็จสิ้น วิธีการเล่นลอยแพ กดที่เมนูแทงหวย เลือกหวยที่ต้องการเล่น กดปุ่มลอยแพ ใส่ตัวเลขที่ต้องการแทงเสร็จแล้วใส่ราคา กรอกจำนวนเงินตามต้องการ เสร็จแล้วกดยืนยันส่งโพย เสร็จสิ้น